สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอละหานทรายนะครับบ้านน้อยลำคลองครับเป็นบ้านของพี่น้อยนะครับซึ่งก็เป็น FC ของช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากของเราเองครับวันนี้ก็เป็นวันที่จะมารีวิวบ้านก็ถือว่าเป็นบ้านสร้างเสร็จแล้วนะครับเป็นบ้านนอร์ดิก1ชั้นโครงสร้างคอสลอผนังอิฐมวลเบางบประมาณ 1.2 ล้านนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวระเบียงหน้าบ้านนะครับเป็นระเบียงกินลมตัวบ้านสูงประมาณ40นะครับ50เซนติเมตรนะครับ เป็นบ้านสไตล์ทรงจั่วนอร์ดิก โทนสีก็ประมาณนี้นะครับโทนสีสไตล์มินิมอลครับตัดกับสีน้ำเงินเทานะครับ ด้านหน้ากว้าง9ลึก9นะครับ ล็อกละ3เมตร3เมตร3เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับจั่วก็จะสูงๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของกระจก ใต้จั่วนั้นจะเป็นกระจกหลอกนะครับ กระจกตกแต่งให้ดูสวยงามนะครับ แล้วก็กรุด้วยไม้ระแนงเทียมนะครับแนวตั้งนะครับใต้หลังคานะครับ ในส่วนของการตกแต่งด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น หินอ่อนสีดำนะครับตรงผนังตรงนี้นะครับหินอ่อนสีดำนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องแสงของห้องนอนนะครับหน้าต่างบานฟิกบานยาวบานโชว์นะครับ บานยาวเลยนะครับอันนี้จะเป็นบานฟิกนะครับ เส้นสายนะครับเป็นเส้นสายบัวปูนนะครับเส้นสายบัวปูนสีน้ำเงินเทานะครับตามขอบวงกบประตูหน้าต่างแล้วก็ตามผนังนะครับนี่แบบนี้นะครับ ฝั่งตรงนี้จะเป็นเฉลียงนะครับเฉลียงนั่งรับลมหน้าบ้านนะครับ ยาว6นะครับ ลึกประมาณ5เมตร50นะครับตรงนี้นะครับ มีเฉลียง2โซนครับเฉลียงตรงทางขึ้นประตูหน้าบ้านแล้วก็เฉลียงฝั่งทางนี้นะครับ เฉลียงฝั่งทางนี้จะเป็นเฉลียงแบบ semi outdoor กึ่งกลางแจ้งกึ่งในร่มนะครับหน้าต่างตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างห้องนอนนะครับห้องนี้เป็นห้อง master bedroom นะครับถัดจากเฉลียงตรงนี้นะครับ โอเคครับเรามาชม การตกแต่งในส่วนของด้านหน้านะครับด้านหน้าของเฉลียงนะครับ สีดำที่เห็นนั่นก็เป็นหินอ่อนสีดำนะครับแล้วก็ซ่อร่องทาสีขาวนะครับ กระจกนะครับก็เป็นกระจกอลูมิเนียมอบดำกระจกใสเขียวนะครับ ฝ้าครับฝ้าเฉลียงนะครับฝ้ารอบนอกแล้วก็ฝ้าภายนอกตัวบ้านจะเป็นฝ้ายิบซ้ำกันชื้นฉาบเรียบนะครับ นี่ครับโคมไฟด้านดาวไลท์ขนาดใหญ่เลยนะครับนี่ครับ8 นิ้วเลยนะครับนี่เป็นโคมไฟส่องสว่างเฉลียง ด้านนอกตัวบ้านนะครับ เสาเฉลียงก็จะเป็นเสาแบบนี้นะครับอิฐก่อฉาบนะครับฉาบเรียบ ตกแต่งให้มีขนาดใหญ่นะครับเสาตรงนี้นะครับ ก่อด้วยอิฐมวลเบานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับตกแต่งด้วย C Channel นะครับตรงนี้ครับ ตกแต่งด้วย C Channel นะครับ C Channel เสาตรงนี้แล้วก็ชายคานะครับ ชายคา ในส่วนของหลังคาเฉลียงครับจะเป็นหลังคาซ่อนรางนะครับ จะมองไม่เห็นแผ่นหลังคานะครับแล้วก็รางน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ ท่อที่มาจากหลังคานะครับ เป็นท่อระบายน้ำฝนนะครับนี่ครับ ก็จะฝัง ไว้ในเสานี่เลยนะครับ ต่อลงมาจากรางน้ำด้านบนนะครับ แบบนี้นะครับฝ้ารอบนอกครับฝ้ารอบนอกนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับแล้วก็เป็นสมาร์ทบอร์ดแบบมีรูระบายอากาศนะครับ เดี๋ยวเดินชมรอบๆกันนะครับนี่ครับ กระจกตรงนี้เป็นบาน fix นะครับ เป็นบาน fix นะครับ ตรงนี้จะเป็นท่อสายไฟนะครับเรามาชมบรรยากาศหลังบ้านครับแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถต่อเติมเป็นโซนซักล้างเป็นครัวได้นะครับ ก็ทางเราก็รับเจาะบาดาลด้วยนะครับแล้วก็ติดตั้งถังกรองน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนต่างนะครับตรงนี้ไม่มีอยู่ในงบนะครับ ถังกรองเรซินนะครับ เอาไว้กรองน้ำบาดาลมีหินปูนเยอะนะครับบันไดขึ้นลงหลังบ้านตรงนี้นะครับมีบันได3ขั้น ประตูจะเป็นประตูไม้สังเคราะห์นะครับลายลูกฟักนะครับ กันน้ำกันชื้นนะครับกันแดด ทนความร้อนได้นะครับ บุบันไดอลูมิเนียมนะครับกันลื่นให้นะครับ ก็หน้าต่างด้านหลังก็ประมาณนี้ครับเป็นหน้าต่างยาวๆใหญ่ๆเลยนะครับอลูมิเนียมดำกระจกใสเขียวนะครับ โอเคครับเราไปชมด้านหน้ากันนะครับเดี๋ยวเรามาชมการตกแต่งภายในตรงนี้กันนะครับ ตกแต่งกรุด้วยไม้ระแนงเทียมนะครับทาสีน้ำตาลซอฟๆนะครับนี่ครับ ตกแต่งภายในนะครับ ก็ลูบตามไปกับหลังคาเลยตามสไตล์นอร์ดิกเลยนะครับ นี่ครับอันนี้คือจั่วด้านหน้าครับเป็นการตกแต่งให้ดูสวยงามนะครับ หลังคาเป็น CPAC นะครับแบบลอนนะครับ บันไดมี3ขั้นจมูกบันไดอลูมิเนียมกันลื่นให้ทุกขั้นบันไดเลยนะครับ กระเบื้องปูพื้นด้านนอกจะเป็นกระเบื้องผิวหยาบลายไม้นะครับ สีน้ำตาลอ่อนๆนะครับภายนอกก็ติดตั้งบัวพื้นให้ด้วยนะครับนี่ครับบัวพื้น นะครับ ให้ดูเรียบร้อยสวยงามนะครับ โอเคครับ เราไปชมภายในกันนะครับนี่ครับแบบนี้เลยนะครับ ภายในนะครับ โถงตรงนี้ก็ขนาดอยู่ที่3 คูณ 4 เมตรนะครับเป็นโถงหลักของบ้านหลังนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมมุมตรงข้ามประตูห้องโถงกันนะครับ ครับผม ประมาณนี้นะครับนี่คือบรรยากาศห้องโถงครับ ห้องโถงก็สิ่งที่ได้ก็คือ ฝ้าหลุมนะครับอันนี้มีแถมให้อยู่ในงบเลยนะครับมีเฉพาะห้องโถงห้องเดียวนะครับถ้าจะได้ฝ้าห้องอื่นๆก็จ่ายส่วนต่างนะครับเป็นฝ้าหลุมสไตล์หลุยแบบนี้นะครับตรงกลางเป็นโคมไฟซาลาเปานะครับริบระยับมีเกล็ดเพชรด้วยนะครับ ตามมุมสี่มุมของฝ้าก็จะมีโคมไฟดาวไลท์นะครับดาวไลท์ LED 4 นิ้วนะครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ โคมไฟซาลาเปาตรงกลางฝ้าก็เป็นโคมไฟ3 step นะครับ เปลี่ยนสีได้3สีนะครับ โอเคครับเรามาชมภาพรวมห้องโถงอีกทีหนึ่งนะครับ ครับนี่ประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นห้องโถงห้องรับแขกห้อง common area เป็นห้องใจกลางตัวบ้านเป็นส่วนที่สมาชิกภายในบ้านต้องใช้ร่วมกันนะครับ พื้นกระเบื้องเป็นพื้นกระเบื้องลายแบบนี้นะครับเป็นพื้นกระเบื้องที่ลูกค้าเลือกเองนะครับ สามารถเลือกเองได้หมดเลยนะครับสีบ้าน ลายกระเบื้องนะครับมีงบให้นะครับ กระเบื้องก็ขนาด 40 40 นะครับ แบบนี้นะครับตามขอบพื้นก็ติดตั้งบัวพื้นให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ ผนังจะเป็นโทนสีขาวครีมนะครับขาวครีมอ่อนๆ soft ๆนะครับ เป็นสีเดียวกันกับทุกฟังก์ชันเลยนะครับ โอเคครับเรามาชมห้อง master bedroom นะครับห้องนี้จะอยู่ถัดจากเฉลียงหน้าบ้านนะครับ ประตูเป็นวงกบไม้นะครับ80สูง2เมตรส่วน บานประตูเป็นลายโมเดิร์นนะครับลายไม้แบบนี้นะครับ บานทึบนะครับ ลูกบิดเป็นลูกบิดแบบนี้นะครับ ห้องตรงนี้ก็ขนาด อยู่ที่3 คูณ 4 เมตรนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ3 คูณ 4 เมตร50นะครับ นี่ครับ ประตูหน้าต่างตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างหน้าบ้านเลยนะครับ หน้าต่างหน้าบ้านเลยนะครับตรงนี้เป็นหน้าต่างบานสไลด์สไลด์ตรงกลางซ้ายขวานะครับเปิดมาก็เป็น ฟังก์ชันเฉลียงหน้าบ้านนะครับ สไลด์ซ้ายขวาตรงกลางนะครับพื้นบัวพื้นผนังฝ้านะครับ detail เหมือนกันหมดครับยกเว้นฝ้าจะเป็นฝ้าฉาบเรียบยิปซัมฉาบเรียบนะครับ โคมไฟก็ได้ประมาณ5โคมนะครับทุกฟังก์ชันเลยได้ประมาณ5โคมดาวไลท์4แล้วก็ซาลาเปา1อยู่ตรงกลางฝ้านะครับช่องแสงก็ได้2ด้านเลยโปร่งโล่งนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างบาน fix บานยาวบานโชว์นะครับด้านข้างตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวมาชมมุมตรงนี้นะครับนี่มุมตรงนี้ครับ โอเคครับตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันห้องน้ำในตัวกับห้องนอนนะครับประตูก็จะเป็น UPVC ทั้งวงกบและบานประตูเลยนะครับ เป็นประตูลายแบบนี้นะครับลายโมเดิร์นบานทึบ70สูง2เมตรนะครับ ลูกบิดเป็นลูกบิดแบบทั่วไปแบบนี้นะครับสวิตช์ปิดเปิดไฟกับสวิตช์ปิดเปิดพัดลมนะครับอยู่ด้านนอกนะครับ ตรงนี้จะมีซอกเล็กๆนะครับ ประมาณ1.50 เมตรนะครับคูณ1 เมตรนะครับแล้วก็มีช่องแสงด้านหลังนะครับช่องแสงหลังบ้านนะครับเอาไว้เก็บข้าวของนะครับเก็บไม้กวาด โอเคครับเราไปชม ห้องน้ำกันนะครับนี่ครับห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำประมาณ2.50 เมตรคูณ1.50 เมตรนะครับ ตกแต่งสวยงามอีกแล้วนะครับห้องน้ำห้องนี้นะครับ มีการแบ่งโซนแห้งโซนเปียกแบบทำพื้น slope จากโซนแห้งนะครับมาโซนเปียกฝั่งทางนี้นะครับพื้น slope นะท่านผู้ชมแล้วก็มีการปูกระเบื้องด้วยกระเบื้องผิวหยาบลายหินธรรมชาติแบบนี้นะครับกระเบื้องขนาด 40/40 นะครับ ผิวหยาบกันลื่นได้นะครับ แล้วก็ส่วนของกระเบื้องบุผนังนะครับจะเป็นกระเบื้องโทนสว่างเซรามิกนะครับบุแต่พื้นถึงฝ้าเลยนะครับ บุทุกด้านของห้องน้ำเลยนะครับ ฝ้าก็เป็นฝ้ายิปซัมกันชื้นฉาบเรียบนะครับโคมไฟ ดาวไลท์ LED 4 นิ้ว 1 โคมเป็นโคมไฟส่องสว่างห้องน้ำนะครับแล้วก็พัดลมดูดอากาศก็มีให้อยู่ในงบนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีให้อยู่ในงบเช่นกันนะครับหน้าต่างบานกระทุ้ง เป็นหน้าต่างเพิ่มแสงแชร์แสงธรรมชาติจากภายนอกเข้ามาข้างในนะครับแล้วก็สามารถปิดเปิดได้นะครับระบายกลิ่นระบายอากาศภายในห้องน้ำนะครับ กระจกพ่นฝ้านะครับก็มีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ โอเคครับเรามาดูในส่วนของสุขภัณฑ์นะครับสุขภัณฑ์ก็จะได้ชักโครก one piece แบบนี้นะครับชักโครก one piece เป็นชิ้นเดียวเลยครับตั้งแต่ถังน้ำโถนั่งจะเป็นชิ้นเดียวกันครับเรียกว่า one piece นะครับ แล้วก็อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือจะเป็นแบบติดอยู่กับผนังนะครับ ก๊อกน้ำนะครับกระจกเงานะครับแบบนี้ เครื่องทำน้ำอุ่นก็ไม่อยู่ในงบนะครับอันนี้จะลูกค้าเป็นคนซื้อมาให้เราติดตั้งให้นะครับ ก็จะมีแค่ hand shower นะครับให้นะครับ สายแบบอ่อนนะครับสายชำระก็แบบอ่อนนะครับสะดวกต่อการใช้งานนะครับ แบบอ่อนนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับเราไปชมฟังก์ชันฝั่งทางนู้นกันนะครับ ฝั่งทางนู้นฝั่งทางนู้นครับผม ฝั่งทางนี้ครับฝั่งห้องนอนด้านหน้านะครับประตูลายเดียวกันเลยนะครับบานทึบ80สูง2เมตรลายไม้ soft สไตล์มินิมอลมินิมอลนะครับ80สูง2เมตรวงกบก็เป็นไม้เนื้อแข็งทาสีน้ำตาล เข้ามาชมกันครับนี่ครับ ห้องนี้ก็ประมาณ3เมตรคูณ4เมตร50นะครับ ช่องแสงก็ได้บาน fix นะครับด้านหน้าเป็นบาน fix เป็นหน้าต่างบานยาวบานโชว์ส่วนด้านข้างจะเป็นบานกระทุ้งนะครับ กระทุ้งข้างนะครับนี่ครับ ระบายกลิ่นระบายอากาศนะครับภายในห้องนอนนะครับ ปลอดโปร่งโล่งอีกแล้วนะครับเพราะว่าเป็น ผนังที่มีช่องแสงก็คือหน้าต่าง2ด้านเลยนะครับ ปลั๊กใช้สอยครับอยู่ด้านล่างนะครับ มีให้2จุดนะครับหัวเตียงกับ ปลายเตียงนะครับ สวิตช์ปิดเปิดก็จะอยู่ตรงประตูนะครับ ตรงประตูตรงนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับไฟ โคมไฟก็มีให้5โคมนะครับทุกห้องนะครับ มีให้5โคมดาวไลท์4ซาลาเปา1นะครับ นี่ครับ ซาลาเปาก็มีให้3 step 3สีนะครับ อยู่ในงบหมดครับ โอเคครับเรามาชมห้องนอนด้านหลังกันนะครับ ตรงนี้เป็นตู้ circuit นะครับนี่ครับตู้คอน sumer นี่ครับ ก็ยี่ห้อนี้รับประกัน5ปีนะครับ ห้องนี้ก็3x3 ครับ ได้ช่องแสง2ด้านนะครับเป็นหน้าต่างบานใหญ่เลยนะครับนี่ บานใหญ่เลยนะครับ แล้วก็สูงด้วยครับ สูงมากเลยประมาณ2เมตรนะครับสูงประมาณ2เมตร สูงประมาณ2เมตรนะครับกว้างประมาณ1.50 เมตรนะครับ ยาวมากครับ2ด้านเลยนะครับ กระเบื้องปูพื้นบัวพื้นผนังฝ้า detail ด้วยกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับ โคมไฟให้5โคมนะครับ มีให้ครับอยู่ในงบครับไม่ต้องจ่ายส่วนต่างครับ สวิตช์ปิดเปิดตรงประตูปลั๊กอยู่ด้านล่างนะครับปลายเตียงหัวเตียง2จุดนะครับปลั๊กก็เป็นปลั๊กกราว3ตานะครับ ประมาณนี้ครับโอเคครับเรามาชมห้องครัวนะครับห้องครัวตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกลางเลยนะครับล็อกกลางนะครับเข้ามาก็จะมีประตูกั้นนะครับเป็นประตูอลูมิเนียมอบดำกระจกใสเขียวนะครับ สไลด์ตรงนี้นะครับ ห้องครัวก็3x3 ครับเรามาชมฟังก์ชันห้องครัวกันนะครับ กระเบื้องปูพื้นจะเป็นกระเบื้องเซรามิก 60-60 ลายไม้นะครับบัวพื้นก็ detail เดียวกันนะครับบัวพื้น PVC ลายไม้ ผนังก็จะทาสีขาวครีมนะครับ งานก็จะเนียนๆแบบนี้เลยนะครับฝ้าก็เป็นฝ้ายูซัมชาวเรียกโคมไฟ5โคมนะครับ เรามาชมเคาน์เตอร์ครัวกันนะครับนี่เคาน์เตอร์ครัวนะครับอยู่ในงบนะครับที่เห็นนี่คืออยู่ในงบนะครับไม่ต้องจ่ายส่วนต่างเลยนะครับนี่ครับ มีบานซิงค์เดียวบานซิงค์คู่นะครับ หน้าบานหน้าเคาน์เตอร์ก็ตกแต่งด้วยกระเบื้องลาย หินธรรมชาติหินอ่อนแบบนี้นะครับเป็นกระเบื้องเซรามิกตามขอบนะครับก็ตกแต่งให้สวยงามเรียบร้อยด้วยคิ้วสแตนเลสนะครับ top เคาน์เตอร์จะเป็นกระเบื้องแกรนิโตสีดำนะครับ top เคาน์เตอร์นะครับ ติดตั้งซิงค์ล้างจานนะครับ มีให้ตั้งแต่1หลุม2หลุมลูกค้าเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ นี่ครับ ก็มีหน้าต่างให้อยู่ตรงเคาน์เตอร์ครัวนะครับ เป็นหน้าต่างระบายกลิ่นระบายอากาศนะครับ หน้าต่างหลังบ้านด้วยนะครับ ประตูขึ้นลงหลังบ้านนะครับตรงนี้ก็ลงไปยังในส่วนของหลังบ้านนะครับ ลูกบิดทั่วไปนะครับปลั๊กมีให้ตรงนี้ด้วยนะครับนี่บนเคาน์เตอร์นะครับ ปลั๊ก3ตาบนเคาน์เตอร์เอาไว้เสียบหม้อหุงข้าวเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในครัวนะครับ สวิตช์ปิดเปิดไฟหลังบ้านนะครับ แล้วก็ปลั๊กใช้สอยนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็มีให้นะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับเรามาชมฟังก์ชันสุดท้ายครับฟังก์ชันห้องน้ำรวมนะครับ ห้องน้ำรวมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตกแต่งสวยงามอีกแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นห้องน้ำใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ประมาณ1.50 เมตรคูณ3 เมตรนะครับ นี่ครับเป็นห้องน้ำยาวเลยนะครับมีการแบ่งโซนแห้งโซนเปียกอย่างชัดเจนเลยนะครับกั้นด้วยฉากปูนนะครับ กรุตกแต่งด้วยกระเบื้องตั้งแต่พื้นถึงผนังนะครับเป็นกระเบื้องเซรามิกนะครับด้านล่างเป็นกระเบื้องผิวหยาบส่วนผนังจะเป็นกระเบื้องเซรามิกนะครับ ผิวมันแบบนี้นะครับ ฉากปูนนะครับนี่เป็นฉากปูนคิ้วสแตนเลสหนาประมาณ10 เซนนะครับ ความหนาของฉากปูนนะครับ เรามาชมโซนแห้งกันก่อนนะครับ ชักโครกนะครับก็ได้เป็น one piece นะครับชิ้นเดียว ถังน้ำโถนั่งเป็นชิ้นเดียวกันนะครับไม่มีแยกนะครับ สายชำระแบบอ่อนนะครับตรงนี้แล้วก็อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือจะเป็นแบบสำเร็จรูปนะครับมีเก๊ะนะครับเอาไว้ใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับภายในห้องน้ำนะครับ อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะครับแล้วก็ก๊อกน้ำกระจกเงานะครับปลั๊กก็มีให้นะครับนี่ปลั๊กเอาไว้เสียบไดร์เป่าผม นะครับ โอเคครับเรามาชมภาพกว้างๆของห้องน้ำกันนะครับ โซนเปียกนะครับนี่ครับตรงนี้ตกแต่งด้วยกระเบื้องลายไม้นะครับ พื้นเป็นกระเบื้องลายไม้ผนังตรงนี้เป็นกระเบื้องลายไม้ แล้วก็ตัดด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาวนะครับ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ hand shower floor drain นะครับท่อระบายน้ำนะครับท่อระบายน้ำทิ้งนะครับ ประมาณนี้อันนี้คือรายละเอียดนะครับ ของห้องน้ำรวมด้านบนก็ยังไม่ได้ดูเลยครับนี่ด้านบน มีซับกันชื้นโคมไฟดาวไลท์1โคมแล้วก็พัดลมดูดอากาศไปยังใต้ฝ้านะครับใต้ฝ้าใต้หลังคานะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็มารีวิว บ้านของพี่น้อยนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประเทศเยอรมันนะครับก็ไว้ใจเรียกใช้บริการทีมงานบ้านสวนห้วยจระเข้มากให้มาดูแลสร้างบ้านหลังนี้ให้นะครับ ขอบคุณไปอย่างสูงเลยนะครับที่เรียกใช้ทีมงานของเรานะครับบ้านหลังนี้ก็มีมูลค่าที่ 1,200,000 บาทนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวนะครับเป็นบ้านสไตล์ทรงจั่วนอร์ดิกนะครับก็หลังคาก็จะเป็น CPAC แบบลอนนะครับ CPAC โมเดลแบบลอนนะครับก็ได้ไปหมดเลยนะครับตามที่รีวิวนะครับ1.2 ล้านครับตามที่รีวิวหลังนี้นะได้ไปหมดเลยครับ1.2 ล้านนะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ